นะให้มากราบขอโทษเอากระเช้าอะไรมาก็แล้วแต่ขอไกลเกลี่ยผมไม่ยอมนะครับยิ่งมาขอถ้าสมมติแบบมีเคสเหมือนเคสก่อนๆจะมาขอกราบตรงกราบเท้าเนี่ยผมไม่ให้กราบนะครับนะเพราะผมเป็นคนที่เดินเหยียบขี้บ่อย
สำกับไทยนิวเรานะครับโอ้โหเดือดมากผมโทรศัพท์ไปสำเนี่ยโอ้โหของขึ้นเลยนะบอกเป็นเจ้าถิ่นแต่วันนี้พี่อัมรินทร์เสียงชักแผ่วนะครับบอกว่าอยากจะขอโทษ
ใช่ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าทำไมถึงออกมาทำ
คือตัวของ
ใช่ค่ะ
คุณอัมรินทร์เนี่ย
ค่ะ
มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าใครให้มาเคลื่อนไหวหรือเปล่า จะเรียกได้ว่าเละกลางรายการก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณอัมรินทร์ยี่เฮงที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับโพสต์ด่าคุณกันจอมพลังอย่างดุเดือดในโลกโซเชียลจนโดนฟ้อง1 ล้านบาทปรากฏว่าวันนี้ครับมาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับต้องบอกว่าเดือดมากครับ ตัวของคุณอัมรินทร์เองเนี่ยครับก็มาแต่ว่าแยกห้องกันเพราะว่าเสี่ยงโควิดนะครับก็เลยมีการโต้ตอบกันในหลายประเด็นครับตอนสำกับไทยนิวเรานะครับโอ้โหเดือดมากผมโทรศัพท์ไปสำเนี่ยโอ้โหของขึ้นเลยนะบอกเป็นเจ้าถิ่นแต่วันนี้พี่อัมรินทร์เสียงชักแผ่วนะครับบอกว่าอยากจะขอโทษนี่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีการขอโทษขอโพยกันนะครับเพราะคุณกันเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปกล่าวหาเขาว่าเฮ้ยไปบังคับผู้ว่ารองผู้ว่าให้เปิดบัญชีรับบริจาคนะครับแล้วก็ไปโพสต์ท้าตีท้าต่อยเนี่ยโอ้โหจนเป็นเรื่องเป็นราวหมิ่นประมาทนะครับฟ้องกัน1
ใช่
ล้านคุณกันบอกจะเอาไปซื้ออาหารหมาอะไรต่างๆครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยในรายการเนี่ยก็
ค่ะ
รองผู้ว่าเขายืนยันนะว่าไม่ได้มีการบังคับ แล้วชาวสระแก้วบางคนก็บอกว่าดีใจที่คุณกันไปกลายเป็นว่าคุณอัมรินทร์นี่โอ้โหงานเข้าคนเดียวครับหลังจากจบรายการมุก
ค่ะ
นักข่าวไปสัมคุณกันจอมพลังครับแต่คุณอัมรินทร์เนี่ยเสี่ยงโควิดแล้วไปต้องกลับไปก่อนพี่กันเขาว่ายังไงบ้างครับพี่มุก
ใช่ค่ะ คือในเรื่องนี้นะคะที่เขาไปออกรายการโหนกระแสน้องอาร์มพี่กันเขาบอกว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเรื่องนี้นะคะคือตอนนี้ค่ะทางด้านของคุณกันเนี่ยเขาก็มีการตั้งทนายมาดูแลในเรื่องคดีด้วยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องต้นสำหรับนายอัมรินทร์คนนี้น้องอาร์มเขาบอกว่าก็จะมีการฟ้องร้องในส่วนเรื่องของหมิ่นประมาททางโฆษณาอะไรนะขณะนี้ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งมวล
อืม อืม อืม
ในรายการเขาบอกว่าทุกกรรมทุกคำพูดเนี่ยเขาเอาหมดเลย
คือ
ใช่
ในรายการเนี่ยมีการรับสารภาพเปรยๆไปด้วยนะบางคำพูดเนี่ยคุณอัมรินทร์อาจจะไม่รู้แต่ว่าทนายไพศาลบอกแล้วว่าบางคำพูดในรายการที่ไปยอมรับไปเอออเนี่ยเท่ากับว่าสารภาพแล้วนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ เขาก็มีการรวบรวมอะไรเพิ่มเติมเขาบอกว่าถ้าเจออีกก็บวกเข้าไปอีกก็คือทุกกับทุกกันนั่นแหละเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เรื่องของการคดีอะไรต่างๆเขาบอกว่าจะไม่มีการยอมนะยังไงก็ไม่ยอมแล้วไม่ต้องเอากระเช้ามาขอโทษไปชมคลิปที่คุณกันเขาพูดดีกว่าค่ะ
อืม อืม อืม
นี่นะ
ถ้าสมมติหลังจากนี้เขามาขอโทษ จะยกฟ้องอะไรหรือว่ายังเดินหน้าที่จะฟ้องต่อ
เอางี้ผมฝากบอกทุกคนเลยนะผมฝากทุกคนตรงนี้เลยนะครับนะในส่วนของผมนะครับนะให้มากราบขอโทษเอากระเช้า อะไรมาก็แล้วแต่ขอไกลเกลี่ย ผมไม่ยอมนะครับนะยิ่งมาขอถ้าสมมติแบบมีเคสเหมือนเคสก่อนๆจะมาขอกราบตรงกราบเท้าเนี่ยผมไม่ให้กราบนะครับนะเพราะผมเป็นคนที่เดินเหยียบขี้บ่อยนะครับนะก็ขออนุญาตไม่รับอะไรทั้งสิ้นและดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ จ่ายคนลำบากยากจนที่สระแก้วเลย นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวที่วางแผนไว้ก็จะเอาไปให้สุนัขจรจัดในจังหวัดสระแก้วนะครับไอ้พวกสุนัขที่มันหิวโหยอดอยากอยากกินนะครับก็หิวนะเดี๋ยวเอาไปให้สุนัขพวกนี้นะจะได้ไม่ออกไปกัดคนมั่วซั่วนะครับแล้วก็อาจจะไปตามจุดมืดๆอับแสงต่างๆอาจจะหาหลอดไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์ไปติดให้นะครับเผื่อไอ้พวกที่มันขาดแสงหิวโหยแสงจะได้มีแสงนะครับนะอันนี้หมายถึงต้นไม้นะ ต้นไม้ที่แบบอยากได้แสงไงเติบโตอะไรเงี้ยนะครับนะก็ เดี๋ยวผมจะไปดำเนินการให้นะครับ
ว่าช่วงลงพื้นที่ที่การ
ค่ะก็อย่างที่ได้ยินนะคะซึ่งเรียบร้อยเลยเรื่องนี้เขาก็เอาอย่างถึงที่สุดก็คือดำเนินการอย่างถึงที่สุดน้องอาร์มแล้วแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าทำไมถึงออกมาทำ
อืม คือตัวของ
ใช่ค่ะ
คุณอัมรินทร์เนี่ย
ค่ะ
มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าใครให้มาเคลื่อนไหวหรือเปล่า
ใช่หลายๆคนก็บอกมีใครอยู่เบื้องหลังไหมคนสงสัยเรื่องนี้เยอะมากนะคะซึ่งคุณกันบอกว่าผมเองก็ไม่รู้แล้วไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรด้วยจุดประสงค์ของนายอัมรินทร์เนี่ยคืออะไร
อืม อืม อืม
แล้วการที่เจ้าตัวมาพูดในรายการโหนกระแสน้องอามเขาบอกว่าที่ออกมาโพสต์ข้อความเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่รู้สึกหมั่นไส้คุณกันเฉยๆนี่เขาบอกแค่หมั่นไส้ไม่ได้มีอะไร
อืม อืมหมั่นไส้เฉยๆอันนี้พูดในรายการเลยนะว่าหมั่นไส้
พูดหมั่นไส้เฉยอาจจะโพสต์ลอยๆแบบเนี้ยแบบเป็นการหมั่นไส้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณกันบอกว่าเอาจริงๆถามตรงๆคือจะรู้ไหมไม่รู้หรอกว่าใครอยู่เบื้องหลังอะแต่ที่แน่ๆที่ผมจะพูดเนี่ยคือผมไม่กลัว
อืม อืม อืมอืม
ผมไม่กลัวเลยถ้ามีจริงๆอ่ะออกมาได้เลยใครที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยออกมาเลยผมไม่กลัวอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดโปงเหมือนจะเป็นนักการเมืองนู่นนั่นนี่ก็เอาเข้าคุกมาแล้วซึ่งคุณกันไม่ยอมแน่นอนค่ะเรื่องนี้
อืม ก็ถือว่าก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะคือเป็นบทเรียนราคาแพง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ที่มีราคาต้องจ่ายตั้ง1 ล้านนะคุณกันบอกเอาไปซื้ออาหารให้หมา
อืม ค่ะ อืม
ในจังหวัดสระแก้วแล้วก็เอาไปซื้อไฟเพิ่มความสว่างสำหรับให้คนหิวแสงในสระแก้วหน่อยนี่ไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้สืบต่อจากข่าวเราพาไปเปิดวีรกรรมครับผู้ชมครับของคุณอัมรินทร์ยี่เฮงเนี่ยเป็นใครมาจากไหนครับต้องบอกว่าวีรกรรมเพียบครับและก็เป็นตัวตึงอยู่ในจังหวัดสระแก้วนะครับเนี่ยครับมันมีการเผยแพร่ภาพมานะครับผู้ชมครับภาพของคุณอัมรินทร์นะครับที่ไปยืนถือไมโครโฟนอยู่ที่ศาลากลางสระแก้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถอดกางเกงครับผู้ชมน่าจะเป็นการไปเรียกร้องอะไรกับชาวบ้านสักอย่างหนึ่งครับเนี่ยครับตำรวจมานะครับห้ามกันชุลมุนเลยก็คือเนี่ยครับเป็นวีรกรรมที่มีการเกิดขึ้นนะครับยังไม่จบเท่านั้นครับถ้าเราไปดูในโซเชียลของคุณอัมรินทร์เนี่ยครับก็มีการไปคือไปเหมือนเป็นคนเคลื่อนไหวคล้ายๆคุณกันจอมพลังครับเขาบอกว่าเขาเป็นนักสู้มาหลายปีร่วม10
อืม ค่ะ อืม
ปี
ต่อสู้มาด้วยกัน
โดนยิงบ้านก็โดนนะ
ใช่ค่ะ
โดนข่มขู่โดนถล่มบ้านเขาบอกแบบนี้เนี่ยครับถ้าเราไปดูเนี่ยก็มีคลิปหลายคลิปที่มีการปะทะกับเจ้าที่บ้างตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐบ้างไปยืนปราศัยเรียกร้องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
2ช่วยเหลือชาวบ้านแรงต่างลองไปดูคลิปบางช่วงครับ
บอกว่า
ไม่ได้กู
ถ้าไม่เปิดให้ออกเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาอีกเยอะ
ไม่ใช่ก็
บัตรก็ไม่แขวนแล้วไปขู่ชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยต้องควรเตะหน้าทีไหม
คนนี้นะ
บอกเขาบอกว่าทำไมไม่เปิดให้ผมออกไปคุยแล้วจะล็อกผมไว้ทำไม
คนนี้นะ
มันก็ต้องล็อกไว้ดิพี่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
อันนี้เราคุยกันดีๆนะ
กูไม่คุยกันดีๆพวกมึงนะคุยกันแบบนี้ ด้วย
ไปคุยข้างนอกดีกว่า
คุยข้างในนี่แหละพี่ คุยข้างในนี่แหละ
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งหนีไม่เอาไม่ไว้ใจ
ไม่ได้วิ่งหนี
ไม่เอา จับโจรได้ไม่เอาคุย เทศบาลกองแอบช่วยไปจับโจรด้วย เดี๋ยวกูจะถวายดีกาถ้าพึ่งหน่วยงานของรัฐไม่ได้ เจอกู
นี่ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าผู้นี้คือเป็นนักเคลื่อนไหวคล้ายๆคุณกันเนี่ยแหละนะครับอยู่ในจังหวัดสระแก้วซึ่งในรายการโหนกระแสบางช่วงเนี่ยพี่หนุ่มก็ถามเลยว่าถามจริงๆเขาบอกกันว่าคุณเนี่ยหิวแสงขั้นสุดกลัวคุณกันจอมพลังเนี่ยแย่งแสงเนี่ยจริงไหมนะครับซึ่งเขาก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาไม่ได้หิวแสงอะไรเขาก็ปฏิเสธในเรื่องนี้ไปนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่กรณีกับตัวของคุณอัมรินทร์ยี่เฮงนะครับผู้ชมต้องบอกว่าคืออีซอขยี้ข่าวคือเพจดังนะครับเป็นเพจอีซอขยี้ข่าวเนี่ยเขาก็โพสต์ซัดนะครับคุณอัมรินทร์เนี่ยหนักมากครับเนี่ยครับมันมีการโพสต์ภาพครับที่อ้างว่าเป็นคุณอัมรินทร์ครับผู้ชมล่าสุดนะครับโพสต์ภาพและข้อความบอกว่าด่าคนอื่นเพื่อสร้างกระแสตีกินเป็นนักร้องพอถูกฟ้องก็เปิดเรี่ยรายหาเงินบริจาคหว่านล้อมสมาชิกในเพจเป็นตัวแทนสู้เพื่อประชาชนแต่ถูกรังแก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลับหลังไปขอขมาครับนี่ภาพนี้อ้างว่าคือคุณอัมรินทร์ยี่เฮงครับที่กราบเท้าขอขมาเจ้าทุกข์
อืม อืม
เขาไม่ถือสาเอาความและยอมถอนฟ้องสุดท้ายได้เงินบริจาคไปกินฟรีๆแบบนี้แทบทุกรายนี่ครับแต่ข้อความหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นการไปบูลลี่เขานะครับผู้ชมแล้วก็บอกว่าเจ้าทุกข์ทุกรายเนี่ยขออยู่ข้างอีซอพร้อมเป็นพยานนี่คืออีซอเขาลงไว้นะครับแต่คนที่ก้มกราบในภาพเนี่ยครับเขาอ้างเป็นคุณอัมรินทร์นะครับแต่ว่าเราไม่เห็นหน้าว่าคือใครนี่ครับก็เป็นสิ่งที่คุณอัมรินทร์เนี่ยต้องชี้แจงแต่ที่แน่ๆคือคดีความเกิดขึ้นแล้วนะครับ1
ใช่
ล้านบาทที่คุณอัมรินทร์เนี่ยต้องเตรียมเงินต้องบอกแบบนี้เลยครับเพราะว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายถ้าเราวิเคราะห์จากน้ำเสียงการพูดในรายการโหนกระแสเนี่ยก็คือคุณอัมรินทร์เนี่ยสำนึกผิดแหละบางคำพูดบางอารมณ์ที่ไปเหยียดว่าเขาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
คือสำนึกผิดบอกว่าอยากจะขอโทษแต่ก็ไม่ได้ขอโทษเพราะคุณการบอกงานนี้ไม่รับกระเช้าครับไม่รับคำขอโทษนะครับรับเป็นเงินสดจะเอาไปซื้ออาหารหมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของเกรียนคีย์บอร์ดเกรียนโซเชียลที่ใช้อารมณ์ครับ
ใช่